เมื่อคืนนี้ไปเที่ยวต่อกันสนุกไหมคะ
สนุกครับ
โอ้โอ้ยสนุกสุดๆไปเลย
ชายันอ่ะพาไปเที่ยวซ่องอีกแล้วสิ
อ๋อจะมีที่ไหนอีกล่ะนอกจากซ่องซ่องซ่องเท่านั้นแหละ
เนี่ยเนาะ
อย่างนั้นสมชายก็
ธรรมชาติของลูกผู้ชายครับลูกผู้ชายก็ต้องมีแบบนี้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ
ใช่ อืม เออไม่งั้นเก็บกดตายเลยอั้นตายเลยอ่ะ
ครับผม
อันตายนะยังดีกว่าเป็นเอดส์ตายนะจะบอกให้โดยเฉพาะไอ้พวกที่ไม่สวมไม่สวมถุงยางเนี่ย
อืม
เที่ยวผู้หญิงยังไม่ใส่ถุงยางอนามัยป้องกันโรคอีกเหรอ
อันตรายนะจ๊ะจะบอกให้เดี๋ยวจะหาว่ารักไม่เตือนจริงไหมลำไย
จ้า เอดเอิดอะไรอ่ะไม่จริงหรอกพวกหมอเขาก็หลอกให้พวกเราเชื่อเพื่อไม่ให้สัมสอนทางเพศก็เท่านั้นแหละ
ฉันรู้มานะว่ามันมีแต่ในเมืองนอกเมืองไทยไม่มีหรอก
ใช่ไม่มีอ่ะ
ใช่
ไม่เชื่อก็ตามใจ เออ ถ้าเป็นแล้วนะไม่หายตายลูกเดียวนะจะบอกให้
Aids มีจริงๆนะ ตอนนี้ผู้ป่วยโรคเอดส์ของเมืองไทยเนี่ยก็มีเป็นพันๆคนแล้วนะคะ วิทยุโทรทัศน์น่ะเขาก็ประกาศออกบ่อยไป ไม่เคยได้ยินเรื่องโรคเอดส์กันบ้างเหรอ
โอ้ยเธอก็เหมือนกันอาจารย์เห็นเปลี่ยนคู่ควงบ่อยๆสักวันเธอเอดจะถามหา
เอ้ยแกนี่เป็นอะไรนะ ชอบว่าไอ้ฉันอยู่ลูกเดียว มา
เห็นไหมก็โกรธแล้วอ่ะ
หมันไส้ว่ะ กินไม่เกินมาละ
ตอนแรกเขาโกรธแล้วอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ดีกันไม่มีอะไรหรอกไอ้สองคนเนี้ยใครให้เขาไปถือไอ้วีระมันล่ะ
เนี่ยจะบอกให้นะชายันนี่เหมือนกันเสือผู้หญิงดีๆเรานี่เองแหละนะ
อืม
อืมขอให้เป็นผู้หญิงเถอะคำดูไม่มีหางนะเอาหมด
แล้วไงว่าต่อไปดิพูดได้หมดดิ
อืมสาวแก่แม่ไม้ในโรงงานนะนอกโรงงานโสเภณีเด็กแม่งฟันดะ
โอ้ย ข้าพวกไฟฟ้าแรงสูงนะเว้ยผู้หญิงเขาก็ชอบกันอย่างนี้แหละ
เออเองมันเก่งแน่จริงอ่ะจีบนางจันสิวะ
โอ้ยไม่เอาหรอก สมภารอ่ะมันไม่กินไก่วัดนะเว้ย
แต่ไปแดกนอกวัด
มันกินไม่เข้านะสิ ครั้งเนี่ยถ้าไม่มีเงินให้มันนะไม่ได้มันหรอก
คนอย่างข้านะเว้ยใช้ฝีมือเว้ยไม่มีอ่ะใช้เงินซื้อไม่มีอยู่แล้ว
ให้เวลาทำงานกันแล้ว
ไปทำงานเถอะ
อะ
ไป
ถึงแล้ววะ
อ่าแล้ววันนี้ใครจ่ายตังค์อ่ะ
ไม่หมดจริง
สมชาย เอดน่ากลัว ขยะแขยง เอดน่ากลัวนะสมชาย น่าข ยะแขยง
โอ้ยแจ๋ว
โอ้โห เยี่ยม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 ฝีมือ
เยี่ยมเยี่ยมอืม
แทงอะนะต้องให้มันเก่งในเรื่องผู้หญิงหน่อยไม่ใช่แทงเฉียดไปเฉียดมานั่นน่ะไม่ลงหลุมสักที
หลุมมันเยอะ มองแล้วตาลายว่ะ
โธ่เอ้ยนายนะก็แทงเป็นแค่หลุมกลางหลุมเดียวหลุมอื่นน่ะไม่ได้เรื่อง
เฮ้ยพูดถึงเรื่องหลุมกลางแล้วนะต่อไปนี้นะเราจะไม่เที่ยวซ้ำซ้อนแล้วอันตรายเป็นภัยต่อตัวเองหรอกวะ
นายหมายความว่าไงสมชาย
ก็หมายความว่าเราจะไม่เที่ยวโดยเสี่ยงกับที่ผ่านมาเหมือนเดิมอีก
อ่าใช่ใช่นาย
อืม
นายพูดถูกแล้วสมชาย
ใช่ใช่
หมายความว่านายจะไม่เที่ยวผู้หญิงแล้วเหรอ นายจะไม่ไปซ่องกับพวกเราอีกแล้วเหรอ
เอ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่พ่อพระนะเว้ยเที่ยวแต่ว่าเที่ยวอย่างปลอดภัย
เฮ้ยปลอดภัยยังไงฉันอยากรู้จังเลยเนี่ยฮะ
ไม่เข้าใจว่ะ
มีวิธีนะฟังนะ
เฮ้ย อืม
เราสัญญาไว้ว่าสามข้อนะหนึ่งเราอะนะจะไม่ซ้ำซ้อนทางเพศแบบอันตรายอีกแล้ว
โอ้
สอง เมื่อเมาเหล้าขาดสติแล้วเราจะไม่ไปเที่ยวผู้หญิง
อืม
ข้อสามนะสำคัญมาก
อืม
เราจะสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีอึบอึบเว้ยอึบอึบอ๋อ
อ่า เราเชื่อ เราเชื่อ เราเชื่อที่นายพูด
อืม
แต่ทำได้แต่พูดนะ
เอออย่าไปดูถูกเขานะ เขานะมีท่าทางที่จะทำได้จริงๆนะใช่ไหมสมชาย
เฮ้ยฟังเรานะเว้ยเราสัญญาว่าเราจะ ไม่เสี่ยงอีกแล้วอันตราย จริงๆ
นายเชื่อโรคเอดส์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ สำหรับเรานะ เราไม่เคยเชื่อเลยเรื่องพวกนี้
ฟังนะชยันนายต้องเชื่อเรื่องโรคเอดส์ เพราะเราอะนะ ไม่อยากเสียเพื่อนดีๆอย่างนายไป
อ่าฉันเชื่อ ฉันเชื่อ ฉันเชื่อที่นายพูด
และเรื่องสวมสวมถุงยางนะนายก็ต้องสวมด้วยนะเว้ยเพื่อน
อ่าโอเคตกลงตกลงโอ้เรื่องมากจังเว้ย
ไม่ ไม่ใช่นายจะทำเพื่อเอาใจฉันนะเว้ยแต่นายนะจะต้องทำเพื่อตัวนายเองเพื่อนายจะอยู่กับเรานานๆยังไงล่ะเรารักนายเว้ย
อ่า อ่าโอเคโอเค
อ่าเป็นไงฝีมือ
โอ้โหเผลอแป๊บเดียว
เห็นไหม
โอ้โห
เรียบร้อยเลย เก่งๆมีลาเก่งมาก
หลุมมันเยอะว่ะสู้มันไม่ได้
อืม ใช่
ไปหาหลุมเล็กๆสู้กับมันดีกว่ามา
โอ้โห งั้นผมไปด้วยพี่ผมชอบอยู่แล้ว
เออ
หลุมเดียวหรือเปล่า
แน่นอน
ไอ้วีระสู้เขา ยอมแพ้ไม่ได้เว้ยงานนี้
บ้าลองพูดว่าบ้านะ
เที่ยวเราเมียนี้เว้ย
โอ้โหพี่กะเอาไว้ใช้เป็นเดือนเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาถุงยางมาแล้วกัน
เออ ไปไปเที่ยวกัน
ไปไป
อะไรเฮ้ยรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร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 
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย เราสัญญากันแล้วไงว่าเราจะไม่กินเหล้าเมาแล้วไปเที่ยวผู้หญิงเข้าใจไหม
โอ้ยกติกาเยอะจังเว้ยเออไปเอาละ
เออใช่ได้ไปงั้นไปกัน
ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดีโอ้สีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มาตามหาจนทั่ว มาพบสภาพผัวขายตัวมัวชายในบ้าน โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สีไม่น่ามัวเมา กินข้าวน้ำตามกามา
อ่ะสมชายสมชาย สมชาย คืนนี้นะคอยอยู่ที่ห้องนะจะมีของดีๆเด็ดๆมาฝากอย่าไปไหนนะ
แน่นะ
เออ เดี๋ยวให้หน่อยนะ
บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมา หรือแมงดาจุดมา กันแน่
คราวนี้นะฉันต้องทำให้สำเร็จอ่ะ คราวที่แล้วอ่ะฉันใส่ถุงยางไม่ได้ โอ้ย หายนั่นไม่ค่อยเจอด้วย
โอ้โห
แล้ว ทำยังไงอ่ะฉันอยากรู้จังเลยว่ายังไง
ยินดีมากที่นายจะเป็นลูกผู้ชายเต็มตัว
อืม
มานี่จะสอนให้ดู นี่นะโอ้โห
อืมอ่าอ่า
การใส่ถุงยางเนี่ยนะมันมีเทคนิคไม่มากเท่าไรหรอก นี่นะ บีบไล่อากาศไว้นะเนี่ยบีบที่ไล่อากาศไว้เพื่อไม่ให้มันถุงยางมันแตกเวลาเราใส่แล้วก็
อืมอย่างนี้เองนะ อ๋อ อืมอืมอืม
เอาไอ้นั้นไอ้นั้นต้องตึ้งกันนะแล้วค่อยใส่นะแล้วก็
เออเออเออให้ฉันเออฉันลองลองลองใส่ดูอ่า
ลูดลงไปเอ้าลองทำดูได้ลูดลงไปอ่ะลองทำดูจะได้เป็น
นี่ไงอ่านะ ง่ายๆนะ
โอ้เยี่ยมจริงๆง่ายยังกับปอกกล้วยใช้ปั๊บแล้วก็กึ๊บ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 เลยโอ้ย
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวจะคอยดูเดี๋ยวจะ
เพื่อนแถวนี้แหละ
บ้าถุงยางอนามัย
คอยดู
แต่ทำอะไรกันทีอ่ะต้องใช้ทุกทีเลย
ถุงยางอนามัยนี่ดีออกนะคะไม่เลอะเทอะออกแล้วก็ไม่
มาแล้ว
ใช่
ท้องด้วยนะคะแต่ฉันไม่
มาแล้ว
มาแล้ว
ชอบอ่ะ
ตามนัดเลย
มันไม่มีรสชาติแถมยัง
ดูนะว่าสวยหรือเปล่าแล้วลองดูว่า
หาว่า เป็นตัวนำโรค
ถ้าจะชัวร์ดู
ถ้าใจไม่ถึงพอก็อย่ามายุ่งกับเรา
ขอให้ถูกใจเออ
เออ
ชายผู้ชาย
เฮ้ยไม่ได้ล็อกอ่ะเข้ามาเลย
อ่ะ
ไปเข้ามาเลยไม่ได้ล็อก
ไอ้สมชายมีแขกมาหา
โอ้โหมาตามเวลาเปี้ยเลยนะ
มามามา
อาเชิญครับเชิญ
ครับเชิญครับเสือสังอ่ะ
มามามา มาไปครับเข้ามานั่งเลยเข้ามานั่งเลย
ครับ
เออเดี๋ยวนี้
อ่า
พาน้องๆเข้ามาเลี้ยงฉลองกันหน่อย
ครับ
อ่ะ นี่คนนี้ชื่อวิภา นี่ปานี
ยินดีรู้จักครับ ยินดีที่รู้จักครับ
อยู่โรงงานข้างๆนี่เอง
ตรงข้ามนี่เหรอฮะ
เออเนี่ยข้างๆเนี่ย
นี่เป็นคนที่สวยเลยฮะ
โรงงานข้างๆเราสวยกว่าโรงงานเราเยอะเลยว่ะ เออเดี๋ยวจะไปกินเหล้าต่อที่ห้องนะฝากดูน้องเขาด้วยนะ
เขาไม่มีปัญหา
วันนี้อยู่ดูอยู่กับพี่เขานะนะเออเดี๋ยวไปกินเหล้าต่อที่ห้องนะ ไป
เฮ้ย
เออ
ไปด้วยสิไปด้วย
อ้าว
เออ
เอาไปด้วยนะ
อ้าวอ้าวทำทำไมทำงั้นอ่ะ
เอ้ยอยู่ดูกับน้องเขาด้วยนะเออ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห
ไป ไปไปเร็วเร็วเร็ว มา
เชิญครับเชิญเชิญนั่งตามสบายครับ เชิญนั่งครับเชิญเชิญนั่ง